โอเคครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องไร้สาระและเล่นเกมสนุกไปวันๆนะครับ อ่าก็วันนี้ผมก็อ่าจะมาพูดเกี่ยวกับอ่าเรื่องการทำ Dynamax นะครับ ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งในช่องของเราได้ขอมาว่าเออ อ่าการทำ Dynamax อ่า Dynamax เนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมก็คือทำยังไง อืมผมก็เอ่อนั่งคิดอยู่นะ เออผมเคยสอนทำเรื่อง Dynamax ไปหรือยังอ่ะยังผมจำได้ผมไม่เคยอ่า อ่าทำเกี่ยวคลิปกับเกี่ยว Dynamax แค่ทำแบบว่าทำให้ดูว่าเออผมทำ Dynamax ของโอมาแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหม อ่าก็คือมันมีไม่ใช่เชิงอ่าจะพูดว่าอ่าเป็นเคล็ดลับ แต่ไม่ใช่เชิงเคล็ดลับหรอก มันแบบว่าคือบ้างมันเป็นอ่าเคล็ดเล็กๆน้อยๆอ่ะก็คือแบบว่าบางคนแบบว่าอาจจะมองข้ามแต่ บางคนแบบว่าใจแล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบนั้นอ่ะก็ผมก็เข้าใจได้เดี๋ยวเรามาพูดกันว่าเอออ่ามันข้อดียังไงอ่ามันได้ประหยัดไอ้อีกนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย อืมอ่าผมก็พูดถึง Dynamax ได้เพราะอะไรใช่ไหมก็คือผมมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเอ่อโอของ Dynamax เดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับ Dynamax ทั้งหมดที่ผมรู้ในตอนนี้นะ แล้วก็การวิธีการหาของหรือวิธีการอัพต่างๆอะไรแบบนี้ผมจะบอกให้หมดเลยนะ อ่าให้มันเป็นเกี่ยวกับอ่าเรื่อง Dynamax ไปให้หมดเลยในคลิปนี้ก็คืออ่าจะได้ให้เพื่อนๆคนไหนที่ไว้ว่าตัดสินใจจะทำ Dynamax ก็ก็ได้ตัดสินใจที่จะทำได้แบบถูกต้องนะ แล้วก็ได้รู้ว่าเออมันเป็นยังไงด้วยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็คือ อ่าผมก็ได้มีคลิปลงด้วย <laughs> ก็ต้องขอบคุณด้วยบางครั้งบางคราวผมก็ตันมันตันตันเหมือนกันไม่รู้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวอะไรดี ก็ขอบคุณนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากจะทำคลิปแนวไหนก็บอกกันมาได้ แต่ว่าผมขอเว้นอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือคลิปเกี่ยวกับสุ่ม <laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรเพื่อนๆคือเป็นผมขอเก็บไว้หน่อยเถอะ จะให้ผมก็ผมก็ผมก็รู้ครับว่าเพื่อนๆอ่าชอบอ่าแนวการสุ่มอ่าตัวละครผมก็อยากจะสุ่มเหมือนกันแต่เพชรมันไม่เอื้อมหน่วยจริงๆ ก็คืออยากจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นอ่าเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองนะก็คือเป้าหมายตอนนี้ของผมผมบอกแล้วผมจะล้มอ่าอันดับหนึ่งให้ได้อยู่ แต่ดูพลังเขาสิเขาแซงผมไปเยอะมากเลยอะตอนนี้อืมเหมือนวิ่งไล่จับอะผมพอผมใกล้จะถึงเขาเขาก็อัพสู้ขึ้นไปอีก แต่ก็นะครับมันมันมากเลยผมบอกเลย มันมากเลย อ่าแบบว่าผมสนุกทุกครั้งเลยพอเข้าเข้ามาถึงเห็นเขาพลังเพิ่มทุกๆวัน ผมก็ไล่ตามเขาทุกๆวันก็สนุกมากเลยครับ สนุกจริงๆผมบอกเลยสนุกสุดยอดไปเลย ผมคิดถูกจริงๆที่เล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็อ่าเขาอ่าไอดีอ่าคนแรกอ่าวากิวกับผมคนแรกเขาได้ขายไอดีไปนะครับ แล้วก็คนคนนี้อ่าเขาได้มาอ่าสานต่อไอดีของวากิวอ่าคนแรกไป แต่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าสุดจริงๆ ผมไล่ตามแทบไม่ทันเลย แต่ ผมจะสู้ครับผมจะเอาอันดับหนึ่งมาให้ได้ โอเค เรามาพูดถึง Dynamax กันดีกว่า อ่าระบบใน Namek นะครับก็ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วมันจะมีตรงนี้อยู่แล้ว ระบบใน Namek ก็ก็จะเป็นอ่า อ่าไอเราต้องมีตัวที่เราทำเป็น master ก่อนนะครับอ่าตัวนี้ที่ผมอ่าถ้าทำ Dynamax ได้ก็คือตอนนี้ที่ผมมีอีกหนึ่งตัวก็คือมาชาโดนะพอดีเลยดีนั้นที่มีถ้าไม่มีก็แบบว่าก็ อ่าเสียดายเหมือนกันไม่รู้จะพูดถึงยังไง ก็คือเพื่อนๆคงก็รู้กันแล้วว่าจะจะถ้าจะทำ Dynamax นะ ก็คือต้องมีเหรียญแบบนี้ใช่ไหมก็คือมันบังคับว่าให้เรา อ่าต้องมีอ่าหนึ่งพันเหรียญใช่ไหม แต่ว่ามันมีเคล็ดอยู่นิดนึงครับ คือเราสามารถอ่าลดเหรียญมันมาได้สักประมาณสักสองร้อยหรือร้อยกว่าๆนะครับ มันสามารถลดมาได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะขยันแค่ไหนนะครับผม อ่าก็คือ เอ้ย พี่ทำไมเออ ผมเพิ่งรู้หรือรู้แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับก็ถ้ารู้แล้วก็ อ่าปิดคลิปไปดูคลิปอื่นก็ได้มีคลิปสนุกสนุกมากกว่านี้โอเคเรามาพูดถึงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ตรงนี้เลยครับผม เห็นไหมที่มันเขียนว่าเทคนิคลับเลเวลหนึ่งตรงนี้เห็นไหมไอ้ตรงนี้ถ้าเราอัพถ้าผมจะไม่ผิดอัพถึง อ่า <coughs> ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยขอโทษด้วยได้ยินเสียงจามไปก็น่าจะได้ยินเลยขอโทษด้วยอ่า อ่าเทคนิคลับอ่าตรงนี้คือเลเวลหนึ่งของผมถ้าผมจะไม่ผิดอ่าน่าจะอัพไปถึงสามสิบนี่แหละ มันจะลดอ่ามาได้สัก กี่กี่เหรียญอ่ะจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่จะไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าตรงไหน แล้วก็ไอ้ที่อ่าพรสวรรค์ตรงนี้ อ่าพรสวรรค์ อ่าของถ้าไปดูของอ่า น่าน่าน่าจะต้องดูของอ่า น่าจะต้องดูของอ่านี่นี่นี่เนี่ย อัพไอ้นี่ไอเต็มนะครับอัพไอ้นี่ไอเต็มสิบ อ่าใช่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 ถูกเลยถูกเลยถูกเลย อ่าแล้วก็อัพตรงไหนอีกครับผมอ่าตรงนี้ครับผมอัพไปเต็มสามสิบนะครับ พอเพื่อนๆอัพเต็มสามสิบแล้วก็คือไอ้ตรงเหรียญตรงนั้นเห็นไหมไอ้ตรงอ่ามันจะขึ้นว่าไอ้เป็นข้างๆกับค่าความสนิทสามสิบอ่ะพอเราอัพไอ้นี่เต็มแล้ว ไอ้ตรงนี้ของเรามันจะ อ่าจะขึ้น จะขึ้นว่าอ่าเราอัพ ครบแล้วมันจะขึ้นว่าเต็มนะครับเลเวลเต็ม ไอ้ฝันนี่ฝันนี่ ไอ้ไอ้ที่ผมบอกไว้ไอ้เทคนิคแล้วนะครับคือสามสิบคือไอ้ตรงนี้แหละที่ผมไม่อัพที่ให้เลโอไอ้ดูโอเมื่อกี้แต่ไอ้ฝันเนี่ยฝันเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าฝันเนี่ยมันคือ มันคือตรงนี้หรือเปล่าวะ มันคือ ฝันนี่น่าจะไอ้ตรงนี้แหละถ้าผมจะไม่ผิดก็คือคุณสมบัติที่สี่นะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะอันนี้แหละไม่ไม่ไม่น่าจะอื่นแล้วแหละเพราะว่ามันมีอยู่สองอันที่ตรงอัพไปเต็มอยู่ก็คืออันนี้กับ อ่า ตรงที่เทคนิคลับตรงนี้แหละที่ผมจำได้อยู่ที่ผมพยายามอัพอัพอยู่ก็คือพอผมอัพเต็มแล้วใช่ไหมอ่ามันลดได้สูงสุดที่ผมลดได้อยู่ก็คือแปดร้อยเหรียญเออถูกแล้วแหละแปดร้อยเหรียญ ลดมาได้ถึงแปดร้อยเหรียญอ่าแปดร้อยเหรียญต้องใช้ฟักทองเท่าเท่าไหร่นะตอนนั้นผมจำไม่ได้ด้วยสินานแล้วด้วยสิ น่าจะใช้อยู่เอ่อพันสามหรือเปล่าวะ ถ้าใช้เต็มเต็มมันก็ต้องใช้ถึงพันห้าเลยนะครับผม ก็สามารถลดฟักทองให้เพื่อนๆได้เยอะนะ แล้วก็เราพอเราอ่าเก็บเหรียญนี้ครบแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเออ อ๋อแต่ว่าต้องปลดล็อกไอ้นี่ก่อนนะไอ้ที่แบบว่าอ่า ฝันอะไรเนี่ยฝันฝันล็อกไอ้เนี่ยคือเพื่อนๆก็ต้องอ่าปลดล็อกก่อนนะไม่ใช่อ่าหรือไม่ต้องปลดล็อกก็ได้วะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คือแน่ๆคือก็ต้องมีเหรียญนี้ด้วยนะครับอ่ามันก็มาเป็นกิจกรรมนะก็สามารถทำได้ได้ Dynamax ได้เหมือนกัน อ่าตรงนี้อาจจะอธิบายคลุมเครือก็ต้องขอโทษด้วยนะก็คือบอกตรงก็คือผมทำมานานแล้วแต่แต่ที่ผมถ้าจะไม่ผิดก็คือตามที่ผมบอกไปนะครับคือพยายามจะอัพให้เต็มก่อน เพื่อจะมาทำร่าง Dynamax เพราะมันสามารถช่วยลดเหรียญเราได้นะมันช่วยประหยัดฟักทองเราได้นะครับ แล้วก็เอ้ยมาข้องใจเอ้ยทำไมพี่แล้วรู้ได้ไงตัวไหนที่เราสามารถทำร่าง Dynamax ได้นะครับก็คือมาดูที่ร่างอ่าไม่ใช่มาดูที่ร่างดิต้องมาดูที่รูปภาพได้เลยก็คือมาดูได้เลยว่าเออตัวไหนทำร่าง Dynamax ได้มั่งนะครับ ในตอนนี้มีกี่ตัวเอ่ยหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองมีอยู่สิบสองตัวเองตอนนี้ที่สามารถทำร่าง Dynamax ได้นะครับ อืมแล้วก็อ๋อแล้วก็อ่าตรงนี้ด้วย พอเราสมมตินะเพื่อนๆปลดร่าง Dynamax มาแล้วมันก็จะเปลี่ยนนิสัยนะก็ผมไม่แน่ใจนะตัวอื่นจะเป็นนิสัยแบบไหนก็ผมไม่รู้นะแต่ตัวอ่าของผมตอนหน้ามันจะเป็นนิสัยดื้อ ดื้อน่าจะดื้อแหละอันที่แบบว่าอ่าเพิ่ม Attack ลด Special Attack นะ แล้วมันจะเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Attack นะมันจะเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็มันจะเพิ่มอีกระบบนึงมาก็คืออ่าระบบระบบอ่า Level Dynamic นะ อ่าเพิ่มอ่าขึ้นมามันก็ผมบอกเลยนะพอผมอัพได้ถึงยี่สิบเก้านะ พลังผมพุ่งกระฉูดเลยแล้วมันต้องใช้อะไรอัพใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูมาจะมันจะเป็นรูปบาทอยู่แล้วก็อ่าพอผมติดขั้นขั้นสุดท้ายนี้ทำไมถึงเออทำไมผมถึงไม่อัพให้ถึงสามสิบใช่ไหม มันติดขั้นตรงนี้อยู่นะครับก็คืออ่าวัตถุดิบตรงนี้ผมขาดอยู่ผมขาดอยู่ไม่กี่อันเลยแหละ ขาดแค่สามสิบกว่าอันเองแต่ไอ้สามสิบกว่าอันเนี่ยคือนานมากเลยนะครับผมบอกเลยผมเก็บมานานมากกว่าจะได้ โอเคแล้วก็อ่าไอ้ที่อัพตรงนี้ พอผมทำลาย ทำลายไม่ได้เห็นไหมเพราะว่ามันยังไม่มันยังขาดอยู่ พอมันจะขึ้นในอัพอยู่มันจะเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์มันเป็นยังไงก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ อ่าผมมีอยู่ว่าผมอ่าไม่ได้อัพแล้วเห็นไหมนี่แบบนี้แบบนี้หนึ่งสีฟ้าสีม่วงสีทองนะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นกล่องด้วยไอ้กล่องพวกนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้นะก็คือเพื่อนๆต้องใช้เชื่อผมเถอะแล้วกล่องสีทองเนี่ยเป็นไปได้อย่าเปิดเล่นนะครับ เพราะว่าให้ดูของไดนามิกของตัวเองก่อนว่ามันจะใช้ของสิ่งไหนปลดล็อกแล้วค่อยมาเปิดตอนนี้ก็ผมต้องการไอ้สิ่งนี้ใช่ไหมก็ผมกดใช้ไปเลย ก็ขาดอีกไม่เยอะเลยนะแล้วเฮ้ยพี่แล้วลูกบาศก์ไอ้พวกเนี้ยอืมผมหาจากไหนกล่องพวกนี้ผมหาจากไหนก็คือหาจากนี้ได้เลยครับ ก็คือมันจะอยู่ในด่านสำรวจนะครับอ่าแล้วก็จะอยู่ในระดับยากนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมบอกตรงๆก็คือผมแค่ผ่านไว้แค่ด่านเดียวเองก็คืออ่าผมก็มากดกวาดล้างทุกวันแล้วก็สู้ที่ตรงบอสตรงเนี้ย พอเราสู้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 อ่ามันก็จะมีโอกาส drop อ่าลูกบาศก์ไม่ใช่สู้จากบอสสิพอเรากวาดล้างมันก็จะได้ลูกบาศก์สุ่มเอานะครับว่าเราจะได้ลูกบาศก์แบบไหนแต่ผมแนะนำว่าให้แบบว่าพยายามผ่านด่านให้ได้นะครับก็คือมันจะได้ของมากกว่าเดิมที่เราผ่านนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ อ่าอันนี้ด้วยดาวปรารถนาด้วยนะครับผม อืมมีไออื่นที่ผมต้องพูดถึงอีกไหมของ Dynamic นะ อ่าไม่น่าจะมีแล้วนะแต่ผมคงใจอยู่ผมจำไม่ได้จริงๆว่าเออผมต้องอัพอะไร แต่ผมจำไม่ผิดนะนะมันแค่อัพแค่สองอันเองที่ต้องอัพให้เต็มก็คือไอตรงนี้แหละไอ คือไอตรงเนี้ยคือแน่นอนว่าต้องอัพให้เต็มอ่าคือเทคนิคลับอะคือ คือต้องอัพให้เต็มแน่นอนก็คือผมจำได้เลยก็คือสิ่งเนี้ยที่ทำให้ผมอ่า อ่าเลื่อนในการทำ Dynamic โอมานานก็เพราะสิ่งเนี้ยครับก็คือนานอยู่ อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นอ่าตรงนี้แหละ น่าจะอันนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดคืออันนี้แหละ อืม น่าจะปลดล็อกอันที่สี่นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดก็ถ้าก็มุมผิดไปก็ผมขอโทษด้วยนะครับคือมันนานแล้วจริงๆ คือที่ยังที่ผมจำได้อยู่ก็ผมบอกไปตรงๆนะครับโอเค อ่าก็จบแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เอ่อตอนนี้มันเป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่อโอ้ เป็นของที่จริงถ้าเป็นอ่าเราได้มาคนวนกันได้แต่ก็คือ ถ้าผมจากที่ผมอ่าที่เขาว่ามานะก็คือมันต้องใช้หนึ่งพันห้าร้อยลูกนะครับหนึ่งตัวในการทำร่าง Dynamic แต่ถ้าเราอ่า อัพตามที่ผมบอก มันก็สามารถลดไปได้อีกตอนนั้นผมลดได้ถึงแปดร้อยสิบ สิบ อ่าสิบเหรียญนะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะราวนี้ราวนี้แหละมันมีคลิปในการที่ผมทำร่าง Dynamic ของโอโอโออยู่ก็ สามารถเข้าไปย้อนอยู่ย้อนย้อนดูได้นะครับก็คือผมเก็บทำไว้อยู่อาจจะไม่ได้ดีเหมือนตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีข้อผิดพลาดมั่งก็ขอไปไว้ที่ตรงนี้ด้วย โอเคเอ่อ เพราะนั้นคลิปนี้ก็ผมน่าจะพูดไปหมดแล้วนะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อ่าผมได้มีคอนเทนต์มาทำด้วยก็ขอบคุณจริงๆก็คือบางครั้งบางคราวผมก็คิดไม่ออกจริงๆว่าจะทำคอนเทนต์อะไรต่ออ่าคลิปต่อไปผมก็จะทำเกี่ยวกับการแนะนำอ่าหาเพชรนะ ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าผมอาจจะไม่ได้แบบว่าบอกตุ้มตุ้มเดียวนะครับว่าเออตรงนี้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 ไม่นะคือผมจะพูดไปเป็นระบบระบบไปแล้วบอกรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงยังไงยังไงไปนะ โอเคครับนั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้ว่าผมจะมาพูดต่ออะไรต่ออีกก็รอดูได้เลยนะครับโอเค bye bye ไว้เจอกันครับผม bye